สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการสนุกสนาม T สอง อี พี ที่ห้าครับกับการมาเยือนสนามใน T สองนะครับอันนี้คือสนามที่เรามาเยือนในวันนี้นะครับเป็นสนามที่เราคุ้นเคยกันดีครับถ้าใครตามกันได้ครับในทีหนึ่งนี่คือสนามแรกที่ผมมาดูบอลไทยลีกเลยครับนั่นคือสนามบุญญจินดาของโปลิศเทโรนั่นเองครับบรรยากาศอันคุ้นเคยครับเราเคยมากันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาแล้วไม่หลงครับแต่นอกเหนือจากการที่ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาครับมันสามารถที่จะมาด้วยรถไฟฟ้าได้อีกนะครับเมื่อกี้เราแวะไปถ่ายเรื่องของสถานีที่จะลงมาใกล้กับสนามที่สุดนะครับก็เป็นสายสีเขียวนั่นเองครับลงมาจากสถานีบางบัวนะครับแล้วก็นั่งต่อมอเตอร์ไซค์เข้ามาอีกนิดหน่อยครับก็จะถึงตัวที่เป็นสนามบุญญจินดาแล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาสายสีเขียวนะครับมาสายสีแดงหรือว่าสายสีชมพูนี่ก็ใกล้เหมือนกันนะครับนั่งมอเตอร์ไซค์นั่งแท็กซี่ต่อเข้ามาอีกนิดหน่อยก็จะถึงสนามแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมครับบรรยากาศของสนามบุญญจินดาครับมาดูกันว่าเมื่อมาอยู่ทีสองแล้วเนี่ยแฟนบอลนะครับตามมาเชียร์กันอย่างเหนียวแน่นเหมือนเช่นเคยกันอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็มีการอัปเดตอะไรไปแล้วบ้างนะครับของสนามแห่งนี้นะครับมาครับตามมาครับตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งที่เป็นกองเชียร์ทีมเยือนนะครับถ้าสังเกตได้นะครับบริเวณที่เป็นสแตนฝั่งทางขวานะครับ ผมว่าอันนี้ ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะมีเหมือนกันนะแต่ว่าปีนี้นะครับก็มีการแบบปรับปรุงเรื่องของบรรยากาศให้ดีขึ้นนะฮะส่วนทางด้านลานตรงนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีตลาดนะครับตอนนี้เขาก็เอาพวกร้านค้านะครับมาลงตรงนี้ได้แล้วนะครับ เห็นในกลุ่มเนี่ยประกาศบอกนะครับว่าร้านค้าแถวนี้นะครับมาเปิดร้านเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะ ใครอยากจะมาขายของนะครับให้กับแฟนบอลนี่ก็ขอเชิญเลยนะครับติดต่อที่เพจของสโมสรได้เลยนะครับแล้วดูเสื้อกูเนี่ยนี่ <laughs> แม่ง ซื้อไป สอง เอ็กซ์ แอล ครับไม่เผื่อตัวเลยนะตอนนี้เป็น สี่ เอ็กซ์ แอล แล้วฮะ นี่เดินไปถามช็อปมาแล้วครับช็อปบอกว่ายังไม่มีครับต้องแวะมาดูที่สนามกันอยู่เรื่อยๆนะครับเขาถึงจะบอกได้ว่าเมื่อไหร่จะมีไซส์นี้นะครับเขาบอกว่ามีครับแต่ว่า เอ่อเหล่าบรรดาตำรวจอะได้เหมาไปหมดแล้วครับเพราะว่าดูจากไซส์ของตำรวจบ้านเราแล้วนะฮะ ไม่มีใครมา slim fit แน่นอนฮะ แม่บรรยากาศอันคุ้นเคยครับ กลับมากินไส้กรอกเขาเรียกว่าย้อนรอยใน อี พี หนึ่งเลยฮะ กินอะไรแบบเดิมได้แบบนั้นเลย
เนื่องจากปีนี้ครับเรามาสนามบุญญจินดากันสามรอบนะครับเคยพูดประวัติของสนามแห่งนี้มาใน อี พี ก่อนๆก็ด้วยรอบนี้ก็เลยขอบรรยายบรรยากาศของสนามในวันที่โปลิศเทโรเล่นในทีสองวันแรกครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงกันบ้างนะครับโซนแรกเลยก็คือการขายการ์ดสะสมนะครับที่เป็นรูปนักบอลในทีมจะบอกว่าในไทยลีกทั้งหมดเนี่ยน่าจะเหลือไม่กี่สโมสรที่ยังคงไว้ซึ่งการทำการ์ดนักบอลแบบนี้อยู่แล้วก็ยังมีคนสะสมอยู่ในทุกฤดูกาลเช่นกันครับบริเวณแฟนโซนของที่นี่บรรยากาศยังกับลานเบียร์นะครับมีอาหารเครื่องดื่มและวงดนตรีสดมาเล่นให้ฟังด้วยแฟนบอลหลายคนเนี่ยถึงกับว่าไม่ไปขึ้นอัฒจันทร์กันเลยนะครับเพราะว่ามัวติดชิลกับเพื่อนที่อยู่ในแฟนโซนนั่นเองครับ ห้องน้ำก็มีการปรับปรุงใหม่ให้สะอาดยิ่งขึ้นและแน่นอนว่าเผื่อน้ำไม่ไหลครับเกรงจะลาดกันไม่ลงก็ต้องมีแผนสำรองกันไว้เสมอครับซื้อบัตรเข้าสนามในรอบนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่เต็นท์หน้าประตูนะครับแต่ว่าเป็นห้องออฟฟิศอย่างดีติดอยู่กับช็อปสโมสรรับเฉพาะเงินโอนเท่านั้นไม่มีรั่วไหลโอนหนึ่งร้อยปุ๊บรับตั๋วเข้าสนามปั๊บครับและครั้งนี้ครับช็อปของโปลิสเทโรก็เสร็จสมบูรณ์เสียทีครับเรามาชมด้านในกันนะครับบอกเลยว่าของที่ระลึกของสโมสรแห่งนี้นี่มีเยอะมากเลยนะผมให้ที่นี่ติดห้าอันดับช็อปสโมสรที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับนอกเหนือจากบุรีรัมย์ชลบุรีเมืองทอง บี จี แล้วเนี่ยโปลิสเทโรเนี่ยครับอย่างแท้นะผมวัดจากความหลากหลายของสินค้าที่ไม่ได้มีเฉพาะเสื้อบอลนะครับเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเสื้อบอลเนี่ยก็ซื้อใส่กันไม่กี่ครั้งนะครับแต่ของอื่นเนี่ยเราได้ซื้อใช้เองบ้างเอาไปแจกเขาบ้างเป็นของที่ระลึกบ้างนะครับกระจายความรักของสโมสรที่เราเชียร์ไปให้คนอื่นโดยไม่ต้องถามไซส์เขานะครับโอ้ยดีจะตายที่นี่เลยมีทั้งพวงกุญแจกระเป๋า wristband แก้วน้ำที่ตัดเล็บแว่นตาหมวกนาฬิกากรอบรูปนะครับโอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะ แมตช์นี้ครับเจอกับจันทบุรีตอนหกโมงครึ่งบอกเลยว่าแดดอย่างจ้านะครับส่องเข้าตาแฟนบอลเต็มๆแต่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับบอลนอกใช้ผ้าพันคอห่อคอเพราะว่าหนาวนะแต่ของไทยเนี่ยไว้ชูบังแดดจ้านะครับ พอช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ยบรรยากาศค่อยดีหน่อยไม่ร้อนไปนะครับก็เลยมีช็อตให้เจ้าบ้านได้เฮกันนะครับ ที่น่าสังเกตก็คือแฟนบอลส่วนใหญ่ก็จะนั่งอยู่ฝั่งขวานะครับฝั่งอุลตร้าเนี่ยเขาก็จะอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็รอบนี้เนี่ยสนามเนี่ยได้ทำการมูแล้วเรียบร้อยนะครับฝั่งตรงข้ามประธานเนี่ยมีมูสแตนทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ตรงคบเพลิงด้วยนะฮะ วานแฟนบอลช่วยดลบันดาลใจอีกแรงด้วยครับ จบเกมครับโปลิสเทโรเสมอจันทบุรีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งช่วงท้ายเกมเนี่ยขอแถมตอนที่มาสนามบุญญจินดาแห่งนี้อีกรอบนึงนะครับแต่วันนั้นเนี่ยโปลิสเทโรไม่ได้ลงเตะนะครับมีพรามแบงคอกสโมสรใน ที สาม กำลังแข่งกันอยู่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้เสื้อตรงไซส์กันหรือเปล่านะครับ
จริงๆผมมาที่ช็อปของโปลิสเทโรเนี่ยหลายทีแล้วครับ รอบนี้รอบที่สามนะครับ ตามหาอยู่สิ่งเดียวครับ นั่นก็คือเสื้อเชียร์ครับ เสื้อทีมเหย้าครับ ไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล ครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ มาลองดูนะ มีเสื้อเหย้า สี่ เอ็กซ์ แอล ไหมครับ
ของปีไหนเอ่ย
ปีนี้
ปีนี้ สี่ เอ็กซ์ แอล มีค่ะ
เฮ้ย
จะลองไหมเอ่ย มันสามารถลองได้
ไม่ต้องลองแล้วล่ะครับ โอ้ย ดีใจ ได้เสื้อครับ ห้า เอ็กซ์ แอล โอ้ยโคตรเศร้าเลย จาก สี่ เอ็กซ์ แอล เอาใหม่ ต้องพูดว่าจาก สาม เอ็กซ์ แอล ในต้นซีซั่นหนึ่ง มาเป็น สี่ เอ็กซ์ แอล ในปลายซีซั่นที่หนึ่ง ปัจจุบันนี้ ห้า เอ็กซ์ แอล แล้วฮะ โอ้ ตายสภาพ คือบอลมันจะมีขึ้นชั้นตกชั้น อันนี้เราเขาเรียกว่า up level ขึ้นไปแล้วอันนี้เป็นทีมลุ้นแชมป์นะฮะ แชมป์โลกด้วยไม่ธรรมดา โรคพวกเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยแหละ เออ เขาบอกว่าตัวนี้ตัวสุดท้ายเลย ห้า เอ็กซ์ แอล ครับ ความยากของเสื้อบอลน่ะก็คือไซส์ใหญ่ๆมันไม่ค่อยมีเว้ย ไซส์ใหญ่มันต้องแบบถามต้องจองอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เป็นแบบพิเศษเพราะเนื้อผ้าใหญ่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนครับ วันนี้เหมือนมีการแข่งขันเหมือนที่เกษมบัณฑิตที่เราไปดูกันมาครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ
โอ้โห เหงาเลย เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย เฮ้ย เล่นบ้านเราแล้วเว้ย เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย ไง คนเดียวเลย คนเดียวเลย ฝั่งเนี้ย เหงาเหงาเลย โอ้โห สายปิ๊ง ของเชียร์คนเดียวครับ เฉพาะฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นเขามานั่งกันอยู่ครับ มาอีกแล้ว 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 เฮ้ย กูมาไกลเว้ย ดีๆหน่อยเว้ย